สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ Care Bear
ถ้าเกิดใครบ้าผู้ชายเราจะมีทีมงานจัดการ
อยู่นี่ของขวัญ
วันนี้มีหลายอย่างที่มาค่ะมีของพี่พีท
เปิดเมื่อไหร่ตัวเนี้ยต้องไป
มีของ
ตัวเดียว
เยอะมาก
ของใหม่มันลงเยอะมาก
สวัสดีครับ
เฮ้ยเตรียมเสื้ออย่างนี้ไว้ไปเลยนะ มีของใหม่มาเยอะมากๆด้วยนะจ๊ะ เข้าไปดูพี่พีท
เอาเดี๋ยวนะ
สรุปพี่ขวัญมาบ้านพี่บุ๋มไหม
มาจ้า
มีคนเป็นว่าซัมซุง
เขามีแต่คนบอกว่าสร้อยพี่พีทขายไหม
เอาอวดหน่อยอวดหน่อยอวดซัมซุงหน่อย
ไม่คือนี่แหละเดี๋ยวคนเข้ามาเยอะจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้จับแล้วก็
จะอวด
ชอบมากคือไม่คิดว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี่เก่งดูให้
มันใช้ดีอ่ะมันใช้ดีจริงๆ
ถ้าชอบจริงต้องเปลี่ยนเลยค่ะไม่ฮะ
เปลี่ยน
ต้องทิ้ง iPhone เลย
แล้วคือเหมือนแบบน่ารักมาก พอได้ใช้จริงชอบมากเลยครับ โฟห้า
ฮะ
โฟห้า
C Fold 5
เธอดูนี้ด้วยนะมีกี่ตัว
Samsung Galaxy C Fold
เอาไว้ก่อน
ทุก
เขาใส่
5
คน
ให้มา
มัน
ทักข้อความเพจ
เพราะทุกคนทักข้อความเพจนะครับ เดี๋ยวอวดมือถือก่อน
นี่มันเหลือแค่นี้แล้ว
มันเป็นสีทอง
เราเอาอะไรมากั้นตรงนี้ให้เขาไม่ขยับตัวเข้าไปใกล้กล้องเกินไปได้ไหม
ฮะ เรามองไม่เห็นไง
เราเห็น
5
เราสายตาสั้น
พี่พีทเราทำเลสิกมาแล้วค่ะงั้นเราก็จะบอกว่าโรงพยาบาลเราทำเลสิกไม่ดีเหรอ
โอเคแล้วก็พอเราเปิดมันเปิดมาเป็นจอใหญ่
พี่พีทรับงาน
เออเนี่ยกำลังดี
ด้วย
พี่พีทรับงานรีวิวแล้วเหรอคะ
เห็นปะ
อ่ะไหนเล่าสิ
เพราะน้องบุ๋มไม่ว่างก็เลยไปรับแทนครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเขาเลือกพี่พีทเนาะ
มันเป็นสีอย่างนี้น่ารักเนาะก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ตัวนี้เลยนะครับ มันขายออนไลน์วันที่12ในเว็บซัมซุง
นี่เรามาขอใช้พื้นที่หนูฟรีนะเนี่ย
<laughs> อย่างเดียว
รู้ป่ะ
คือขายออนไลน์อย่างเดียว โอเค
เครื่องเท่าไหร่พี่พีทถ้าเป็น X กับทอมบราวน์
ของพี่จุ๋มอะไร ของพี่จุ๋มอะไร
เครื่องหนึ่ง 115,000 ครับ
วอแหวน 113
โอเคจบใครซื้อเอ่ย
6ตัว
มีแค่150เครื่องเข้าในไทย
ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะซื้อของวันนี้ดีกว่าที่ร้านของเรา
ราคา 250
ของวันนี้มันปังสะบัดเลย
ใช่เพราะว่าของใหม่เข้าแล้วก็มีไอเทมแนะนำด้วย
อันนี้อะไรเก่ง
โอเค
ลองได้ปะ
แก้มบุ๋มแฟค
วอแหวน 33338 เหลืออีก2 ตัว
ตอรี่ทักแชทที่ปักหมุดนะคะวันนี้ค่าส่ง39 บาท m.me/ แก้มบุ๋มแฟคทอรี่โอเคมา
อันนี้ขายได้ใช่ปะ
เอาเสื้อก่อน
วันนี้มีของใหม่หลายอย่าง
ทักแชทที่ปักหมุดได้เลยนะ
ผมไม่ได้เปิด
มากเลยนะครับ
238ใช่ป่ะ
โอเคเราเริ่มด้วยอะไรดีหนู
กระเป๋าหนึ่งใบเลยค่ะเครื่องละแสน
แม่กดแชร์ให้ก่อนเรามีรหัสผู้แชร์ปะเนี่ย
มีกี่ตัวมีมัน
ฮะ
แชร์ให้หน่อยวันนี้ขอ10,000
มีตัวเดียว
ขอแชร์หน่อย
คน
ใส่สองนะ
ได้ไหม
แชร์ให้ด้วยนะครับ
ใส่สองใช่ป่ะ
อ้าวมันคนละแบบกันนี่หว่า
แฮปปี้ป่ะ
เดี๋ยวมีอะไร
สงสารคนโสดบ้างรอริ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวถูก
ปมันจนแห้งแล้ว